คุณก็คุณแล้วคุณเป็นไรอ่ะ
อ้าว
คุณก็รู้นี่
ไม่
คุณก็มา คุณก็รู้นี่ คุณคุณคุณจัดการเลย
ไม่ใช่ก็ก็คือรู้แล้วแต่หมายถึงว่ามาทำร้ายข้าวของไงก็คือ
เขาจะมา
ก็ต้องดำเนินการต้องแบบว่าแจ้งความตาม
ก็ดำเนินดีก็เอาตำรวจไปสิ เอ้า
นี่ก็
คุณรออะไรอ่ะ
ก็อยู่กับตำรวจอยู่ไง
เอาแล้วโจรไหนจะไม่มอบตัวครับ คุณจะโลกเหรอฮัลโหล คุณก็รอก่อนนี่ คุณก็รู้อยู่ ผมก็ไม่ผมก็ยอมคุณเหมือนกันแหละทำอะไรไว้อ่ะ รอก่อนเลยแป๊บนึง จบแล้วไง
เรื่องนี้กันต่อเลยคุณผู้ชมที่พัทยาชลบุรี เมื่อผัวกับเมียเลิกกันแล้วนะฮะประมาณ สี่ถึงห้า เดือน แต่ผัวยัง มูฟออนไม่ได้
อ้าว
ยังผูกพันกับผู้หญิงคนนี้ แล้วสิ่งที่ผู้ชายคนนี้ทำนะคุณผู้ชม ลองดูสภาพหน่อย บุกมากลางดึก เอาหินทุบรถ กระจกนี่เป็นรูเลย แล้วก็ทิ้งก้อนหินต่างหน้าเอาไว้ด้วย ดูนะฮะนี่อยู่ในรถเลย เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่พัทยาชลบุรีสภาพรถเก๋งคันนี้กระจกหน้าแตก ฝากระโปรง ถูกขูด คือขูดขีดเป็นรอยเขียนตัวอักษรคำหยาบเอาไว้เลย คุณผู้ชมคือเราต้องขออนุญาตเบลอไว้นะฮะ เห็นแค่วอแหวนกับยอยักษ์ นอกจากนี้ด้านข้างคนขับด้านข้างตัวรถโดนหมด โดนทั้งคัน เจ้าของรถคือคุณธนัญญา เธอเล่าให้ฟังบอกว่าคนก่อเหตุเนี่ยคือผัวเก่าเลิกกันไปสี่เดือน หลับอยู่ปกติเพื่อนเนี่ยแชทมาบอกเฮ้ยเธอลงมาดูหน่อย เพราะเห็นผัวเก่าเธอเนี่ยส่งรูปมาว่าไปทุบรถเธอ ตอนนั้นตกใจเลยวิ่งลงมาดูโอ้โห ใจไปอยู่ที่ตาตุ่ม ปรากฏว่าระหว่างที่คุณธนัญญาพูดคุยกับผู้สื่อข่าว แล้วตัดสินใจกดโทรศัพท์ไปหาผัวเก่าที่มาทำร้ายรถ คุณผู้ชมลองฟังไปพร้อมๆกันนะฮะผู้ชายคนนี้จะพูดว่ายังไง
คุณเป็นไรอ่ะ
อ้าว
คุณก็รู้นี่
ไม่
คุณก็มา คุณก็รู้นี่ คุณคุณคุณจัดการเลย
ไม่ใช่ก็ก็คือรู้แล้วแต่หมายถึงว่ามาทำร้ายข้าวของไงก็คือก็ต้องดำเนินการต้องแบบว่าแจ้งความตาม
ก็ดำเนินดีก็เอาตำรวจไปสิ เอ้า
นี่ก็
คุณรออะไรอ่ะ
ก็อยู่กับตำรวจอยู่ไง
เอาแล้วโจรไหนจะไม่มอบตัวครับ คุณจะโลกเหรอฮัลโหล คุณก็รอก่อนนี่ คุณก็รู้อยู่ ผมก็ไม่ผมก็ยอมคุณเหมือนกันแหละทำอะไรไว้อ่ะ รอก่อนเลยแป๊บนึง จบแล้วไง
โอ้โห ผัวเก่าแม่แสบซวงจริงๆ เธอฝันไปหรือเปล่า โจรที่ไหนเขาจะมอบตัว รอแป๊บหนึ่งแล้วกัน รอไปก่อน พูดอย่างนี้เลยนะ
รอไปถึงไหนอ่ะ
<laughs> เออ คือคุณธนัญญาบอกก็ไม่รู้จะทำยังไงเหมือนกัน เอางี้ ตัดสินใจเมื่อผัวเก่าพูดแบบนี้ก็เดินทางไปแจ้งความที่สภ.เมืองพัทยานะฮะ เพราะหลักฐานเนี่ยชัดเจน ไม่ว่าจะเป็นรูกระจก ก้อนหินในรถ แล้วก็ไอ้รอยขูดขีดที่มีรอบรถเลย
อืม แบบนี้น่าจะใช้เวลาซ่อมนานอยู่นะคะเพราะว่าเอาจริงๆแค่ทำสีอย่างเดียวก็นานแล้ว
อืม โอ้ โห
และนี่กระจกอีกตั้งหลายตำแหน่งแน่
อืม
ไม่รู้ว่าจังหวะที่ก้อนหินมันหล่นเข้าไปอ่ะไปโดนพวงมาลัยคอนโซลหน้ารถหรือเกียร์หรืออะไรอย่างอื่นด้วยหรือเปล่า
อืม
ก็น่าจะแบบว่าหึงหรือเปล่าหรือว่า ยังไงเพราะว่าหนูไปเที่ยวร้านเดียวกับที่เขาทำงานด้วย
อืมเขา
ใช่ค่ะ
เขามาทุบประมาณตอนไหนครับ
น่าจะประมาณเที่ยงหรือบ่ายเนี่ยค่ะ ประมาณนั้น
แฟนเรามีพฤติกรรมยังไงครับ ถูกมีกินเหล้าอะไรอย่างนี้ไหม
มีค่ะน่าจะเป็นเห็นว่าเพิ่งแบบ เลิกตี้กันแต่ว่ารอบนี้ก็ไม่ไหวแล้วจริงๆเพราะว่าทนมาหลายรอบแล้ว
อืม เรายืนเรายืนยันเอาเรื่องไหม
ยืนยันเอาเรื่องเพราะว่ารอบที่แล้ว เขาก็มาทำร้ายหนูแล้วก็มาแทงหนูแล้วแต่หนูไม่ได้เคยเอาเรื่องเขาเลย
อืม